สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเต็ปนะครับของ Baofeng UV ยี่สิบห้า เป็นตัวนี้นะครับวิธีปรับสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับวิธีปรับสเต็ปให้ท่านกดรูปบ้านเนี่ยก็คือเมนูนะครับรูปบ้านหนึ่งทีนะครับปุ๊บ
Menu.
เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับให้กดลูกศรถอยลงนะครับ หาคำว่าสเต็ปนะครับ นี่เลยครับสเต็ปอันนี้มันอยู่ สองจุดห้า เค นะครับอ่ะ เอาใหม่ไม่ทันนะครับกดรูปบ้านไปหนึ่งทีครับมาเมนูที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูเพื่อจะเลือกสเต็ปนะ
Menu.
ครับอ่านะครับทีนี้
Frequency step.
อ่าผมจะมาแนะนำการเลือกสเต็ปนะครับถ้าเป็นย่านดำให้อยู่ ห้า เค นะครับตัวนี้ปุ๊บ
Confirm.
อ่าเนี่ยครับย่านดำให้อยู่ ห้า เค นะครับ สำหรับย่านดำกับย่าน สี่ร้อย นะครับให้อยู่ที่ ห้า เค นะครับอ่านะครับ ส่วนย่านแดงนะครับย่านแดง
Menu.
ย่านแดงให้อยู่ที่ อ่ากดเมนูนะครับเพื่อจะเลือก
Frequency step.
สิบสองจุดห้า นะครับอ่าย่านแดงก็คือ สิบสองจุดห้า นี่ครับตัวนี้ กดรูปบ้านยืนยันครับให้เป็น สิบสองจุดห้า
Confirm.
สำหรับย่านแดงนะครับย่านแดงย่านข้างล่างนี้ครับให้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่านะครับและอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับย่านดำที่มีเจ็ดตัวนะครับที่มีเจ็ดตัว อ่าอย่างตัวนี้ครับหนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้าเนี่ยครับ อ่าหนึ่งหกแปดสองอ่ะอันนี้มันเกินนะครับอันนี้อันนี้มันเกินเนี่ยอย่างเจ็ดตัวอย่างนี้นะครับถ้าหกตัวนะครับหนึ่งหกแปดอย่างเงี้ยครับหนึ่งหกแปด
One, six,
หนึ่งหกแปด
eight,
อ่าสองสี่ห้าอ่ะสมมุตินะครับเนี่ยนะครับ
two, four, five.
หนึ่งหกแปด สองสี่ห้าเนี่ยครับย่านดำเนี่ยครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ให้เป็น ห้า เค นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะรีนิดนึงนะครับ อ่าหนึ่งหกแปด สองสี่ห้านี่ครับปรับสเต็ปให้อยู่ที่ ห้า เค นะครับอ่ะแต่ถ้าเป็นเจ็ดตัวนะครับอ่าอย่างสมมติหนึ่งหกแปด แปดแปดเจ็ดห้าอย่างนี้นะครับเจ็ดตัวให้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับ อ่า กดเมนู
Menu.
นี่ครับกดเมนูนะครับให้มันกระพริบนะครับปุ๊บ อ่าย่านดำนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นอ่า
Frequency step.
อ่าถ้าเป็นเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวให้ปรับเท่ากับย่านแดงนะครับเนี่ยครับให้ปรับเท่ากับย่านแดงนะครับเสร็จแล้วให้กด รูปบ้านหนึ่งทียืนยันนะครับอ่าไม่ทันนะครับ
Menu.
อ่าให้เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับอ่าเลือกอ่าถ้าเราจะเลือก เรากดให้มันกระพริบก่อนเราถึงจะเลือกได้นะครับอ่าเราเลือกความ
Frequency step.
อ่า ความถี่ของสเต็ปนะครับอ่าถ้าเป็นเจ็ดตัวย่านดำนะครับให้เป็นที่ สิบสองจุดห้า นะครับปุ๊บอ่านะครับก็คือเรียบร้อยนะครับ
Confirm.
วิธีปรับสเต็ปนะครับของ Baofeng ยี่สิบห้านะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่ะอธิบายนิดหนึ่งนะครับการปรับสเต็ปนะครับท่านจะปรับไว้ที่เลขเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันไม่มีผลกับเครื่องนะครับอ่าที่ผมแนะนำให้ปรับไว้นี่นะครับเพราะว่าอ่าพอเรากดความถี่แล้วมันจะลงตัวพอดีนะครับ อ่าถ้ามันกดไม่ลงตัวนะครับ ท่านก็ทำอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับอ่าไม่ยากครับไม่ยากนะครับอ่าวิธีปรับสเต็ปนะครับอ่ะทีนี้ผมมาอธิบายสรรพคุณของตัวนี้นิดหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่ามาพร้อมกำลังส่ง สิบสอง วัตต์นะครับ ตัวนี้โอ้เหลือเฟือนะครับ รับแรงส่งไกลนะครับ ตัวนี้อ่าเนี่ยครับ อ่ามาพร้อมกับเสาพิเศษนะครับ ตัวนี้เสาอากาศนะครับอ่ะเนี่ยครับเสาอากาศ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยครับเสาอากาศนะครับ โอ้ตัวนี้ส่งไกลจริงนะครับ รับชัดด้วยนะครับอ่าแม้ในที่อับสัญญาณนะครับ ตัวนี้งอได้นะครับนี่ครับเสาอากาศมันงอได้นะครับ ตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยครับมาให้สองต้นเลยนะครับอ่าต้นสั้นสำหรับพกพานะครับ ตัวนี้ อ่าพิเศษสุดนะครับตัวนี้นะครับมารองรับ อ่าสามย่านความถี่นะครับ ย่านดำย่านแดงแล้วก็ย่าน สี่ร้อย นะครับอ่าพิเศษสุดๆมาพร้อมกับ พลังไฟเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้ ชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ สิบ วันนะครับ ตัวนี้ รองรับสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ Type C นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาไม่ใหม่ เครื่องใหม่ๆนะครับ ถือมาทดแทนเครื่องเก่านะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ รองรับ สาม ย่านความถี่ แบตทน ส่งไกล รับชัดนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ครับ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ